ถ้าคุณปลูกมะเขือเทศไม่ได้แบบนี้นะ ให้มาส้นตีนมันถีบหน้าผมไปเลย อันนี้คือไม่ได้ยกยอปอปั้นนะฮะ ดีก็ว่าดีไม่ดีแล้วก็บอกว่าเฮี้ย
ต้นเหลือง
ค่ะ
รากเน่า แล้วก็ยอดไหม
ค่ะ
ลูกไหมลูกเป็นกุ้งแห้งอ่ะ
อ๋อ
ก็ลูกใหญ่ขึ้น
ลูกใหญ่ขึ้น
ลูกใหญ่ขึ้นเป็นแปลงน้ำหนักของเราดีกว่าเก่าเยอะเข้าไป
โอ้ น้ำเยอะมากเลย
เอามาฉีดดูมันใบมันเขียวมันเลี่ยมขึ้นมาใบใส
อ๋อ
แล้วมันก็ยาวเร็ว
ค่ะ
จ้ะอันนี้โหระพาก็ ฉีดอย่างนี้แหละ ก็ฉีดครึ่งซอง
ค่ะ
น้ำ15 ลิตร
ค่ะ พอเรามาลองใช้สารปรับสภาพดิน
มันก็ดีขึ้นมันก็เขียวโป่งยอดยาวขึ้นยาวขึ้น
อ๋อ
แล้วก็ตัดไปเรื่อยเลย
แล้วอย่างกะเพราเองก็คือดีขึ้นเหมือนกัน
ดี
แล้วอย่างการที่เราเก็บเกี่ยวออกขายเนี่ยคือเรามีป้าเก็บเกี่ยวทุกวันไหมคะ
เก็บทุกวันเก็บจนหมดแปลงเนี่ยแล้วก็ ฉีดยาฉีดไอ้ปรับสภาพดินใหม่
อ๋อลักษณะต้นของเราตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ดีขึ้นมากแล้วก็ เขียวขึ้นเม็ดใหญ่ขึ้น
ค่ะ
ใบหนาขึ้น
ค่ะ อันนี้ก็คือผลพวงจากการใช้สารปรับสภาพดินใช่ไหมคะ
ใช้จากสารปรับสภาพดินที่ดีขึ้น
ก็คือดีขึ้นเลยรวมๆดีขึ้นเลย ผลผลิตก็คือดีขึ้นเลย
ดีขึ้น แล้วลูกก็ไม่เสียนะ
ไม่เสียเลยเหรอคะ
ไม่เสียไม่เสีย
ก่อนหน้านี้แสดงว่ามันเคยเสีย
มันเหี่ยวมันอะไรอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อ ก็คือผลผลิตก็คือเหี่ยวพริกมันเหี่ยวนั่นเอง
เหี่ยวแล้วก็มันจะไม่ค่อยสวยนะ นี่มันมันขึ้นอะไรขึ้น
อ๋อ ก็คืออ๋อมันมันขึ้นด้วยใช่ไหมคะตรงผิวของพริกนี่เองก็คือมันจะมันขึ้นแต่ว่าก่อนที่เราไม่มีการใช้สารปรับสภาพดินเนี่ย
มันไม่มันมันเหี่ยว
มันเหี่ยวอ๋ออย่างนี้ผลผลิตก็เสียไปคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือผลผลิตที่เราได้เจอกับคุณป้าละไม้เมื่อเช้านี้เราไปเก็บกันมานะคะ อันนี้คือประมาณวันหนึ่งก็คือวันละ50โลที่เก็บทุกวัน หมูได้วันละ50โล50โลทุกวันเลย ดินคุณป้ามีการใช้ยังไงบ้าง
ใช้สารปรับสภาพดินกรดอะมิโนและซาลิก้า
อ๋อและซิลิก้ากรดอะมิโนและซิลิก้าก็คือใช้3ตัวนี้แล้วก็ผสมกันเสร็จแล้วก็ไปฉีดเลย
ไปฉีด
ฉีดพื้นที่ทั้งหมดไร่กว่า
ไร่กว่า
อ๋อแล้วหลังจากที่เราฉีดเนี่ยครั้งแรกเราได้สังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงเลย
เปลี่ยนแปลงต้นเขียวขึ้นต้นเขียวขึ้นใบดีขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ยอดสวยขึ้น
ก็คือจากเดิมที่คุณป้ายังไม่ได้ฉีดเนี่ยที่คุณป้าบอกว่าลักษณะต้นจะเหี่ยว แล้วก็ใบเหลืองใช่ไหมคะแต่พอฉีดแล้วเราเห็นผลเลยเหรอคะ
เห็นผลดีขึ้นเยอะเลย
ตอนแรกที่เราไม่ได้ใช้สารปรับสภาพดินเนี่ยคือเราได้ประมาณวันหนึ่งประมาณกี่โล
สัก30โลได้
30โลแต่ตอนนี้ได้50โลแล้ว
50โล
โอ้เพิ่มขึ้นตั้ง20เลยนะ
ก็คือมันช่วยให้ดินที่จากมันแน่นๆมันพื้นอ่ะพอเราใช้สารปรับสภาพดินก็ทำให้ดินเนี่ยร่วนซุย แล้วมันก็มีแร่ธาตุขึ้นมาทำให้ พืชที่เราปลูกลงไปก็สามารถมีแรงดึงดูด อาหารที่เราปุ๋ยใส่ลงไปเย็น อะไรลึกลงไปแล้วทีนี้พอดินดีใช่ไหมทุกอย่างมันก็ดีหมดมันจะได้ต้นก็ดีรากดีผลผลิตก็ดี อย่างมะนาวน้ำก็จะดีขึ้นน้ำหนักดีขึ้นอย่างเงี้ย
ขนาดลูกก็จะโตขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้ก็เป็นผลพวงมาจากดินที่ดีขึ้นอันนี้ปลูกมา5ปีแล้วปกติอายุของมันกี่ปีละ6ปี6ปีนี่คือเราต้องรื้อทิ้ง
หมดสภาพ
และอันนี้ต้องจะหมดสภาพ6ปีเลยไหมคะหรือเราคิดว่าเราจะต่ออายุไปอีกนิดนึง
ได้3-4 ปีได้
อ๋อก็คือปกติอายุของมะนาวก็ประมาณ6ปีแต่นี่บอกว่า6ปียังไม่รื้อทิ้งแน่นอนยังไม่ถอนทิ้งแน่นอนน่าจะต่อไปอีก3ปี อันนี้คือมั่นใจแล้วว่าตัวปรับสภาพดิน
ก็จะประสบปัญหาเรื่องแมลงเยอะครับพวกหนอนพวกเพลี้ยครับ แต่ก็ดีขึ้นครับเยอะ ขึ้นด้วยครับรากจะยาวครับทำให้การเดินอาหารนี่จะดีครับ ทำให้เขียวทนนานครับ
ป้าปลูกอ้อยมานานหรือยัง
ปลูกมา8ปีแล้วค่ะ
8ปีปลูกมา8ปีแล้วยังไม่ได้รื้อเลยใช่ไหมคะ
ค่ะเพราะว่าปีนี้ก็กะว่าจะรื้อแต่ตอนนี้เราก็มีโอกาสได้รู้จักกับสารปรับสภาพดิน
หน้ายางไตนึ่งครับแต่ก่อนมันจะแห้งหน้ายางพอกรีดต้นยางมันไม่มีน้ำยางออกครับ
น้อย
หลังจากที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์บานเย็นน้ำยางก็จะเพิ่มมากขึ้นเปอร์เซ็นต์ก็จะสูงขึ้นค่ะขณะที่กรีดหน้ายางก็จะนิ่มกว่าก็รู้สึกว่าดีขึ้นเยอะค่ะ
รากจะแข็งแรงครับ
ค่ะ
อายุ15 วันครับข้าวโพดได้15 วัน
ค่ะ
เริ่มฉีดสารปรับสภาพดินเลยครับ
ปกตินะฮะคนบ้านนอกเราเนี่ยใช้ ผลิตภัณฑ์ตัวไหนแล้วก็แล้วแต่เนี่ย นะ เมื่อรู้ว่าดีเนี่ยจะไม่บอกต่อใคร ก็จะแกะฉลากนั้นทิ้งนะฮะเขาเรียกว่ายาไม่มีฉลากแต่อันนี้ฮะเรามีฉลากให้ดูแล้วฮะบานเย็นสารปรับสภาพดินนะฮะให้ราก ออกเยอะๆให้รากหากินง่ายๆประหยัดปุ๋ยประหยัดแรงงาน แต่ถ้าทำตามที่หมอปลาบอก ต้องใช้คู่กับ น้ำหยดครับ แปลงนี้มีอยู่ที่ประมาณ 4,000 ต้น เราเก็บวันหนึ่งเป็นตันนะฮะ วันหนึ่งเป็นตันนะครับ และถ้าได้มะเขือเทศราคาดีด้วย ไม่ต้องถามเลย รวยอย่างเดียวครับ เกษตรกรไม่จนอีกต่อไปนะครับ ถ้าเราเลือกใช้ คือไอ้สารตัวนี้เทคนิคของมันอ่ะที่มันทำให้มะเขือเทศมันดกมันงามแบบนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยก็ใช้ตัวเนี้ย ใส่ในสารน้ำหยดมาเลยตัวเนี้ยไม่ต้องเหนื่อยเราดูนะรากของต้นไม้เห็นไหมมันก็หากินได้ง่ายเลย เห็นไหมฮะ ผิวมะเขือเทศอ่ะสวยมากเลยนะครับ ฮะ เนี่ยมันเป็นที่ต้องการของตลาดสารปรับสภาพดินนะบานเย็นฮะดีจริงๆนะผมหมอปลาหมอผีและเกษตรกร บานเย็นหมอปลาขอรับประกันว่ามันดีจริงๆฮะ ลดต้นทุนลดทุกอย่างฮะบานเย็นดีจริงๆครับหมอปลาการันตีด้วยอาชีพหมอผีและเกษตรกรฮะ